คนชงกาแฟวันนี้จะมาปอกหอมครับ นะครับหัวหอมประมาณกิโลครึ่งกว่าๆแต่ผมจะมีเทคนิคครับเพื่อนๆครับปอกหอมยังไงไม่ให้น้ำตาไหลอีปอกหอม สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ ครับผมกุ้งชานมคนนนท์ครับคนชงกาแฟวันนี้จะมาปอกหอมครับ จะเอามาทำน้ำปลาหวานจิ้มกับมะม่วงนะครับหัวหอมประมาณกิโลครึ่งกว่าหัวหอมกิโลครึ่งกว่า เดี๋ยวผมจะปอกแล้วก็จะซอยแต่วันนี้ผมจะมาซอยในเทคโนโลยีการซอยสมัยใหม่สมัยก่อนก็ต้องปอกใช่ไหมครับแล้วก็มีดมาซอยซอยซอยในระหว่างที่ซอยเราก็จะเศร้าน้ำตาเราจะไหลเราก็จะร้องไห้ในระหว่างที่เราซอยแต่ผมจะมีเทคนิคครับเพื่อนๆครับปอกหอมยังไงไม่ให้น้ำตาไหลอีปอกหอมยังไงไม่ให้น้ำตาไหลที่สำคัญคือซอยด้วยครับซอยโดยที่ไม่ให้น้ำตาไหลดูซิว่าผมจะปอกเสร็จแล้วก็จะซอยเสร็จภายในเวลากี่นาทีแล้วจะน้ำตาไหลแค่ไหนครับยี่ <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ตัวช่วยของผมครับ นี่ ได้มาจากร้านไดโซ ราคาแม่งโคตรแพงเลยหกสิบบาท หกสิบบาทเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆชีวิตเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยซอยหอมแน่เลยซอยหอม แล้วก็ตัดจุ๊บตัดจุ๊บปอกเปลือกปอกเปลือกแล้วก็เอาหอมที่มีแต่เนื้อข้างในที่ไม่ไม่มีเปลือกแห้งแล้วก็มาซอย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 แล้วก็ปาดน้ำตาไปเรื่อยแล้วก็ซอยซอยซอยแล้วก็ปาดน้ำตาเรื่อย สิบลูกนี่ก็แย่แล้วครับ สิบลูกนี่ก็แย่แล้วแต่ของผมเนี่ยกิโลครึ่ง กิโลครึ่งเดี๋ยวผมจะจัดให้ดู ไม่ให้น้ำตาไหลเลยหรือจะให้ไหลน้อยที่สุดเลยมีเทคนิคนี่เทคนิคนี้ยกความดีความชอบให้กับแม่สมทวีเอกถิงของผมเลยล่ะแม่สมทวีเอกถิงของผมเนี่ยซอยหอมวันละสองกิโลเท่าที่ผมจำได้นะแกใช้ผมด้วยผมก็เคยทำ ปอกหอมแล้วก็ซอยหอมวันละสองกิโลเนื่องมาจากว่าแม่ผมขายสาคูไส้หมูในสมัยที่ผมเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมชั้นมัธยมนะ ปอกหอมสองโล สองโลหรือโลนึงอะถ้าจำได้ไม่แน่ฉันแก่แล้วเนี่ย <laughs> เทคนิคการปอกของแม่ผมนะ จำไว้เลยนะให้ปอกที่หน้าต่างเอ้ย <laughs> ปอกหอมที่หน้าต่างเกี่ยวอะไรกันวะเกี่ยวอะไรกันวะ หน้าต่างบ้านใครที่มีลมพัดเข้าหรือลมพัดออกของบ้านคุณนะให้คุณพัดไปปอกตรงนั้นเลยให้คุณไปปอกตรงนั้น ให้การแตกกระจายของการซอยหอมจะมีอนูของความเป็น อะไรอะ น้ำมันหอมระเหยหรือว่าหรือว่าเนื้อของมันเนี่ยมันจะแตกกระจายครับเพื่อนๆ ให้ให้ลมมันพัดผ่าน เสริมแรงด้วยการเปิดพัดลมครับเพื่อนๆเปิดพัดลมให้มันผ่านตรงที่เราหั่นเนี่ยครับ เปิดพัดลมตรงที่ให้ผ่านตรงที่เราหั่นอย่าเปิดใส่หน้าตัวเองนะให้ก่อนเขา อย่างนี้แย่ครับอย่างนี้ไม่รอดจะต้องปอกแบบที่ให้ลมมันพัดจากเฉียงเฉียงเราอ่ะให้ลมมันพัดจากหลังเราไปด้านหน้าเฉียงจากด้านหลังเราไปด้านหน้าด้านโน้นหรือว่าผ่านจากซ้ายไปขวาโดยที่ให้มันเป่าตรงตรงเขียงที่เราหั่นนะไม่ให้ไม่ให้ไอ้เจ้า ที่มันน้ำมันหอมระเหยเนี่ยกระเด็นใส่หน้าเรา นะครับหรือเรื่องที่ทางลมที่ทางลมไม่ให้ลมมันพัดเข้าหาเราอ่ะเรื่องนั้นคือไม่ให้ลมมันพัดเข้าหาเรานะ นั่นคือเทคนิคของแม่สมทวีของผมนั่น <laughs> แม่สมทวี แล้วถ้าใครถ้าแกปอกเมื่อไหร่นะหรือแกหั่นหรือแกซอยเมื่อไหร่นะอย่าไปอยู่ใต้พัดลมเลยนะ ถ้าอยู่ใต้พัดลมเนี่ยนะ <laughs> ร้องไห้อยู่นั่นแหละร้องไห้อยู่นั่นแหละผมจะบอกว่าต้องปอกตรงหน้าต่างแล้วก็เปิดพัดลมดันอากาศออกจากบ้านไปไอ้เจ้าน้ำมันหอมระเหยนี่ก็จะออกจากบ้านไปโดนบ้านคนอื่นช่างหัวมันไม่ใช่บ้านกู <laughs> ไม่ใช่บ้านกูนะครับแต่ผมมีตัวดีตัวเอ้ยตัวดีตัวช่วยที่ดีกว่านั้นอีกนี่คือไอ้เจ้าตัวนี้ครับจากร้านไดโซหกสิบบาทนะครับตัวนี้คือเครื่องซอย เครื่องซอยหอมเครื่องซอยหอมเท่ว่ะ ไม่ต้องใส่ถ่านครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่ถ่าน ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีช่องให้เราใส่หัวหอมที่ปอกแล้วนะเราต้องปอกเปลือกก่อนนะอึ๊บ อึ๊บอ้าวตายแล้วไม่ออกเสียฟองหมดเลย อึ๊บอ่ะนี่ครับเพื่อนๆไอ้ตรงเนี้ยเราก็เอาหัวหอมเนี่ยที่ปอกสมมติที่ปอกนะใส่เข้าไปครับเพื่อนๆใส่เข้าไปเจ้าเนี่ยกดเป็นตัวกดเราก็เลื่อนไปเลื่อนให้มันผ่านใบมีดตรงนี้จะมีใบมีดอยู่ผ่านให้มันผ่านตรงใบมีด มันก็จะซอยเป็นชิ้นเล็ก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 แล้วก็ออกแรงกดมันก็จะต่ำลงต่อพอหมดหมดลูกที่หนึ่งแล้วก็ลูกที่สองใส่ลงมาแล้วก็ใส่แล้วเราก็ออกแรงกดแล้วก็เลื่อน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 ซอยไปเรื่อย อันนี้ก็จะ ควบคุมการแตกกระจายของน้ำมันหอมระเหยได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นเดี๋ยวผมจะจับเวลา ตั้งแต่เริ่มเริ่มปอกเปลือกเลยกัน ตั้งแต่เริ่มปอกเปลือกจนกระทั่งซอยลูกสุดท้ายเสร็จ ซอยลูกสุดท้ายเสร็จ มาดูที่ว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นั่นใช้เวลาเท่าไหร่แต่ผมว่าครึ่งชั่วโมงเห็นแน่นอน <laughs> ปอกปอกหอมที่ใช้เวลาเยอะไอ้ช่วงปอกเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาโดยการเอาพัดลมมาเป่า จะได้บรรเทาได้ปอกหอมนะ มาเริ่มต้นกันช้าอยู่ใหญ่ นี่ครับเพื่อน สิบเจ็ดนาที ได้แค่นี้ครับสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวดู ต่อไปใช้เวลาเท่าไหร่กิโลครึ่งอันนี้น่าจะได้ตั้งสองขีดสามขีดกิโลครึ่งสิบเจ็ดนาที ผ่านมาทั้งหมด สี่สิบแปด นาทีกว่าแล้ว ได้ประมาณครึ่งทางแล้ว หมดไปประมาณครึ่งหนึ่งอะได้หอมประมาณขนาดนี้ สี่สิบแปด นาที อึบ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 เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก สี่สิบแปด นาที ประมาณครึ่งทางอะ หอมโลครึ่งคาดว่าชั่วโมงกว่า อ่ะ ดูต่อไป นี่ครับ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมง หั่นหอม เอ้ย ปอกหอมเสร็จแล้วครับ เกือบสองชั่วโมง หอมโลครึ่ง โอ้ยเหนื่อย ไม่เสียน้ำตาเลยนะ ที่ทำงานไม่เสียน้ำตาเลย มาดูผลงาน นี่ ได้ขนาดนี้ นี่ส่วนที่ปอกออก ส่วนที่ปอกออกขนาดนี้ ได้ผลงานแค่นี้เอง นี่ แค่นี้ เดี๋ยวคราวนี้ซอย มาดูซอยยังไง ดูอุปกรณ์ช่วยเหลืออันนี้ นี่ ได้รับการสนับสนุนไม่ใช่ดิ ไปซื้อเอง <laughs> จากร้านไดโซะอ่าฮะ นี่ครับ เปิดออกมา เราเอาหัวหอม ใส่ลงไปหนึ่งถึงสองหัวตรงนี้ ถ้าไม่เต็มก็ใส่ไปสามก็ได้มั้ง นี่ อย่างนี้นะ นี่นี่ แล้วตอนนี้จะมีใบมีดคมอยู่เหมือนกัน คม อันนี้มันเป็นตัวกด ออกแรงกดลงมาแล้วก็ลูดครับ ลูดนะ เห็นไหมเห็นหอมออกไหม อ่า ถ้ามันสุดก็หมดแล้ว ลงไปสุดหมดแล้ว อย่างนี้เราก็มาใส่ ใส่อันใหม่ เข้าไป ซอยหอม ซอย ชุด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  อืม เรียบร้อย มาดูผลงาน นี่ ผลงานหอมซอย มันไม่บางนะครับ รุ่นนี้จะได้ไม่ค่อยบาง แต่ก็ไม่หนา ไม่บางก็ไม่หนา แต่ถ้าได้บางกว่านี้จะดี แต่อันนี้ก็ไม่หนาจนน่าเกลียด ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อืมอ่า ต่อไป ดูซิว่า จะมีน้ำตาไหม หล่นมาหน่อยละ ผ่านไป หลายนาทีฮะเกือบหมดแล้ว ฝั่งนี้ ค่า เวลาเท่าไหร่เอ่ย สองชั่วโมงกับอีกยี่สิบสี่นาทีกล้องไม่โฟกัส อึ๊บกล้องไม่โฟกัสละอ้าว สองชั่วโมงกับยี่สิบสี่นาที หอมโลครึ่งโอ้ยแย่เลย ใกล้เสร็จละ
จะละลายยาก
อ่ะสรุป หอมหนึ่งกิโลครึ่งใช้เวลาหั่นอยู่สองชั่วโมงกับอีกสามสิบหกนาทีพร้อมซอย ตั้งแต่ปอก หอมจนซอย ใครทำได้เร็วกว่าผมมีโชว์ไหมแต่ที่สำคัญครับนี่ นี่ไงครับ ผมไม่ยอมเสียน้ำตาให้กับหอมโดยเด็ดขาดไม่มีน้ำตาเลยแม้แต่หยดครับ นี่ประสบการณ์ของผมหั่นหอมหนึ่งกิโลครึ่งไม่มีน้ำตาไหลเลยครับอ่าเพื่อนๆทำได้ไหม เพื่อนๆทำได้ไหมหั่นหอมหนึ่งกิโลครึ่ง ไม่ให้น้ำตาไหลเลยอ่าคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่อ่าชมจนจบนะครับ อ่าอย่าลืมครับ สับตะไคร้ใส่ต้มยำสับจะอร่อยกว่าไม่สับครับอร่อยอร่อย